สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมี challenge ใหม่นะคะ โดยการที่เราพกเครื่องสำอางมานะคะ ทั้งกระเป๋านี้เลยแต่งได้ทั้งหน้านะคะ แล้วเราก็จะให้คนนี้ค่ะ
นี่ครับ
นี่เป็นชื่อเขื่อนนะคะ เป็นแฟนของฟอยเองเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำ challenge ให้แฟนมาลองแต่งหน้าเราครั้งแรกนะคะ โอเค โดยที่เราจะไม่บอกอะไรเลยนะคะสักคำ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน มีทุกอย่างเลยในนี้ เราจะมาดูกันว่าผู้ชายเขาจะรู้เรื่องหรือเปล่า เริ่มเลย
นี่อะไรวะ contour power อ๋อ นี่ contour
Contour รู้ด้วย
ทำอะไรวะ
ให้เลือกก่อน จะเอาอะไร แต่งหน้าใช้อะไรบ้าง
อันนี้คงไม่ค่อยใช้อะมันเต็มเหมือนเดิม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อะไรอันนี้อะไรไอ้แป้งอันนี้ใช้
นี่ไง
แน่นอน ไม่ใช่ เฮ้ย ตัวนี้
อันนั้นเหรอ
เออ
อะไรอีก
อันนี้อะไรวะ มันเยอะเงี้ย
แน่นอนเราก็ต้องมีเยอะบ้าง
เอ้าแล้วก็ใช้หมดเลย อันนี้แหละ
อ่าฮะ อะไรอีก
ลิปเอาอันนี้
อือฮึ
ขนตาต้องดัดไหม ไม่
แล้วแต่
ไม่
<laughs>
อันนี้มันใช้ นี่น่าจะใช้ นี่แหละ ไม่รู้ ไม่ใช้ ไม่รู้จัก
เอา
ไอ้อันนี้ใช้ ใช่ปะ
ไม่รู้
นี่ใช้
<laughs>
BB ลองพื้น BB ไม่น่าจะใช้
ช้อปปิ้งตามใจเลย
นี่อะไรอ่ะ โอ้ นี่ไม่ทำ
ทำไมอ่ะ
ทำไม่เป็น
ก็ลองดิ
ได้
<laughs>
อันนี้อะไร
ก็ต้องทำให้มันสวยแหละ ก็ทำให้มันครบเลย
ไม่มีแล้วอ่ะ มีแปรงเดี๋ยวต้องเอา
แปรงอ่ะ
แล้วก็
อะไรอีก
ไอ้นี่น่าจะใช้มันเยอะ มีแล้ว เอาแค่เนี้ย
แค่นี้เหรอ
เออ
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว เอ้ย อันนี้มันใช้ อันนี้ใช้ ซุกเข้าไป ไอ้นี่ก็ใช้ ไป แค่นี้แหละเสร็จแล้ว
เสร็จยัง ครบแล้ว ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
นี่ลองเอาชูดูว่าเขื่อนเลือกประมาณนี้ นี่เลือกประมาณนี้นะคะ โอเค เราจะมาเริ่มกันเลย
นี่ อันนี้เลย แป้ง
<laughs>
แต่ไปเลยแล้วกัน
ฮะ
ขยับเขาหรือเปล่า
ตรงไหน ออกปะเนี่ย
ออก พวกนี้แสดงว่าไม่ได้ใช้นาน
ฮะ
<laughs> รู้เลย มันจะหมดไหมวะเนี่ย
ยัง จะให้ใบ้ไหม
ไม่ต้อง
ไม่เหรอ เผื่อมันจะช่วยอะไรได้บ้าง
เก่งว่ะ
เขย่าตั้งนาน
เก่งอยู่แล้วไอ้น้อง
โอเค ไงต่อ
แล้วก็ ใส่เยอะปะเนี่ย
มันเข้มกว่าเหรอ
ใส่เยอะไปอะ
ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่เปล่าวะ
<laughs> ได้อยู่
ทำอะไรต่อใส่แป้งไงใส่แป้ง
ใส่แป้งแล้วนี่มาทำไมเนี่ย
อันนี้คืออะไร
เอานี่มาทำไมเนี่ย
แล้วนี่คืออะไร
อ่านดู
cushion อ้าว cushion เหมือนกัน หยิบ cushion มาทั้งคู่เลยก็จะใส่แป้งไง
อ่านดีๆ แล้วแต่ใส่แบบไหน
ปกปิด อ๋ออันนี้อาจจะต้อง
โอเค
อันนี้ก็ต้อง ปาดปาดปาดใช่ไหม
ยังไง
แตะ แตะ อะไรอะไรอะไร
เร็วทำอะไร
ไม่มั่นใจอะดิ
<laughs>
ทำทำไมวะ เหมือนเดิมเป๊ะ มีดั้งขึ้นมาโดยที่ไม่ต้อง shading เลยเป็นไง
อ่า ไงต่อ
ต่อไปก็จะต้อง
ใช้อะไรต่อ
ไปแปรง
อือฮึ
ทำอะไร มันดำอันนี้น่าจะใช้บ่อย
อันนี้ทำอะไร
contour
เธอบอกว่ามันดำเหรอ
มันขาวหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นขนมัน
เอาเลย นี่แหละมันจะ shading ยังไงวะแปรงมันใหญ่ไปปะวะปาดไปแล้ว
ยังไง
นี่เป็นไง โอ้โห
ได้ไหม
ไม่เท่ากัน นี่พอแล้ว
ได้เหรอ ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวเองเดี๋ยวรอดูแบบตอนเสร็จเลยแล้วกัน
เก็บหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวเก็บเองก็ได้ยังไงต่อ
ปัดแก้มปัดแก้ม
ปัดแก้ม
ใช่ต้องปัดไงมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
<laughs>
ปัดแก้มมันก็ต้องใช้ได้เหมือนกัน
อือหือ
ใช้ไหน
สีอะไร
นี่สีนี้ครับสีนี้นะครับ
ก็ลงมาดิ
มันแดงเนี่ยก็อย่าเขินดิ อย่าเขิน เฮ้ยแก้มแดงแดงไปบอกว่าผส
ฮะผสมอะไร
มสีนี้ด้วย
สีอะไร
สีนี้ผสมสีนี้นะครับ
ส้มเหรอ
ใช่ แก้มแดงเลย เป็นเด็กดอยเลยอะ
กินแครอท
อี
ไง
หลับตา มีเข้าตา โอ้
โอเค
ใต้ตาใต้ตาใต้ตาค้ำใต้ตาก็ต้องทานี่ทานี่
หายค้ำเลยไหม
หายค้ำแล้ว
อะไรอีก
ตานี่ตา
จะ
ตาหลับ
ใช้สีอะไร
สีเดิมสีตรงกลาง เข้าตาปะ เป็นช่างแต่งหน้าเลยแน่
นี่ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ต้องจ้างผมนะครับ
อะไร
25,000 ต่องาน
<laughs> แต่ว่าเป็นครั้งแรกอะนะ
ใช่ ไอ้ยะ เหมือนคุณแต่งหน้าเลย
อะไรต่อ
อายไลเนอร์ อะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรอะ อายแชโดว์ ไม่
อันนี้กรีดอายไลเนอร์ <laughs> ไม่รู้เลยอ่ะรู้เลยว่ามันเป็นไง
แต่งให้นิดนึง นะ
ได้ใหญ่ข้างนึง
รูปไงอ่ะรูปได้ปะ
ลบได้
รูปไงอ่ะ
ก็เอามือถูออก
ไม่ได้
ค่อยๆค่อยๆอ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรปล่อยไว้งั้นแหละ เดี๋ยวอะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวทาลิปไง
ทาลิปแล้วเหรอ
สุดท้าย ทาลิปแล้ว
เอานี่มาทำไมเนี่ย
อ๋อมีแป้ง
ตลับดำเนี่ยมาทำไมเนี่ย
ใส่แป้งก่อน
ใส่แป้งก่อนใส่แป้งก่อนเหรอ
ใช่
แต่นี่จะเสร็จแล้วนะ
ใส่แบบเบาๆไง
โอเค
นี่ เสียแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ทาลิปแล้ว finish look แล้ว
เสร็จแล้ว
การแต่งหน้ามันก็ไม่ได้ยากใช่ใช้แบบ
จะเสร็จแล้วเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรลิป
ลิปบาล์ม
บาล์ม ทาแค่ปากล่างพอไหม
ยังไง ยังไง
<laughs> เอ๊ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวจะไปทำผมดีๆก่อนนะคะจะมาสรุป finish look กัน ทุกคนดูลงมาข้างล่างนี้นี่คืออายไลเนอร์นะคะ
<laughs>
แล้วก็อันนี้เป็นขบอยู่ตรงนี้
อะไรอะไรคือโคบคืออะไร
แต่ว่ามันมีขอบใช่แต่ตรงนี้คือ ฟิวเออฮะ
<laughs> เหมือนมีปานเนี่ยเหมือนมีปาน อีกข้างนึงไง
ข้างนี้ก็คือลงข้างล่างเหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็คือไอยังมี <laughs> ก็คือสรุปนะคะทุกคนให้กี่คะแนนลุคนี้ นี่ไม่ได้แกล้งใช่ไหมนี่ตั้งใจแล้วนะ
ตั้งใจแล้ว
อ๋อโอเคก็ไม่ได้แย่นะคะอย่างน้อยก็ยังรู้เนาะว่าปัดแก้มยังไงเนาะแล้วก็ตาก็โอเค ปากก็โอเคเพราะง่ายแต่อายไลเนอร์นี้ เบนไปก่อนเนาะ โอเคทุกคนจบกับ finish look แล้วก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็สวยหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาได้นะทุกคน แล้วก็ให้คะแนนได้เลยนะเต็ม10ส่วนตัวฟอยจะให้ ถ้าสำหรับมือใหม่นะคะ ก็ให้ 6คะแนน
ทำไมน้อยจังไง
เอ้า จริงๆมันดีนะ
<laughs>
เหลือแค่อายไลเนอร์นี่แหละ มันแบบเหมือนปานจริงอะ <laughs> มันเป็นปานจริงๆเนี่ย แล้วสองข้างเลย โดยรวมก็ได้อยู่นะ ยกเว้นอายไลเนอร์ ถ้าไม่เขียนก็โอเคเลย วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการให้แฟนนะคะมาลองแต่งหน้าเรานะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ก็ดูฝีมือของคุณผู้ชายไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากดูแบบที่สวยกว่านี้นะคะ ก็ไปดูในคลิปอื่นๆก่อนหน้านี้ฟอยแต่งไว้ให้นะคะ ตอนนี้ก็ต้องไปกันแล้วนะคะ อย่าลืมกด
ไลค์
แชร์กด
กดกระดิ่ง เออจะ
subscribe กันด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย